คนแมงวัน
สวัสดีค่ะ บอก สวัสดี
มึงไม่เอาไอ้
สวัสดีค่ะอ๋อลูกสาวฟันธงแล้ว
เดี๋ยวจะไม่เอา
เออบ่เอาก็บ่เอาแม่เฮาอยู่เป็นโสดคือเก่าเพราะว่าสมาคมสาวโสดอยู่นี่
เมื่อเช้าหุงข้าวสองหม้อ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องเคซี่อยู่ที่บ้านแม่ปุ้ยนะคะ ได้ยินว่านะคะ ป้าขอไข่นะคะทำอะไรเมนูอะไรเช้านี้เอาโทรศัพท์แม่ปุ้ย
ป้าขอไข่ทำอะไรก็น่ากินไปหมด
ป้าขอไข่นะคะทำนะคะ
ข้าวยำลูกกูด
ข้าวยำลูกกูด สวัสดีค่ะ คุณป้าขอไข่อุ้ยสวย
ไม่สวยอ่ะแก่แล้วสวย
นะคะ สวยสวยสวยค่ะ
มีข้าว
สวยไม่มาก
สวยไม่มาก
สวัสดีค่ะ
แมงวันตอม
อันนี้ก็คือข้าวยำลูกกูดนะคะ เป็นอาหารเป็นอาหารใต้เหรอคะ
ใช่ อาหารใต้
แต่หนูชิมแล้วอร่อยมาก มีมีเมนูหลักคือ
อร่อยมาก
ข้าวแล้วก็ปลาทู
อ่ะคุณแม่ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนผู้ชายโทรมา
แล้วก็มะกรูดพริก
เป็นครั้งแรกนะคะ ที่หนูเคยกินอ้ายเกือบไม่บ่ได้กินไม่เอาไม่เอาค่ะ เพราะว่ามัน
เอาออกก่อนค่ะมันตั้งขึ้นก็ได้เธอจะไปยุกมันฮะทำไมมันหลุดลงแล้ว
อ่า เอาใหม่ไหมคะ ซื้อใหม่ไหมคะ
จ้า
นะคะ
ฮัลโหล
อ่ะป้าขวัญตายกสิเพราะว่าหนูจะตั้งขา
เอ๊ะ
อ่ะ
นะคะ
จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ
จะตอบก่อน
คูณเลยเมื่อเช้าอ่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะป้าขวัญตา
มีตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่ โอ้ให้ให้ไหนเขาคู่มือเขาเลือกแล้วแต่เสียนั่นเจ้าหรือจังใด
เอาใบมะกรูดไม่มีค่ะ ตะไคร้ ผิวมะกรูด แล้วก็กระเทียม
ค่ะ
ขมิ้นพริกไทยพริกสด
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ท่านได้มากกับว่าโลดบ่ไดู้ว่าว่าสิจังไดเพราะว่า
ปลาท แล้วก็รสดี
เฮาอัน เฮ็ดบุญทำกันแล้วเฮาบ่ยากค่ะ
เออน่าอร่อย
ก็กินสิจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
แม่เคยกินไหมคะ
ไม่เคยกิน
จ้า
ไม่เคยกินก็ลองก่อนลองก่อน
จะชิมอยู่นี่เอาไปให้คนป่วย
ไม่ลองก่อนลองก่อน กินได้หรือไม่ได้
จ้าโทรมาเด้อ
ข้าวคลุกลูกกูดนะคะ
ยังกะ
อื
เขาเรียกข้าวยำ
ม
อ๋อ ข้าวยำลูกกูด โอเคค่ะ
ใช่ ถ้าจะให้อร่อยหน่อย มีถั่วงอก มีถั่ว
อืม
ถั่วลิสงซอย แล้วก็ใบชะพูซอย กินเอาตักเอาสิ
เออเออ
ตักเลยค่ะนะคะนี่คือข้าวข้าวยำลูกกูดนะคะฝีมือป้าขนตานะคะป้าขนตาน่ารักมากแกอยู่
ตักเอาเลยตักเอาเลย
น่ารักมาก
นี่แกทำกับข้าวหลากหลายมากเลยนะคะ
อืมสีสันธรรมชาติ
ไม่กินเหรอ
ใช่ครับ
จ้า
มานะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่จะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ชิมแล้วแหละ
เมื่อกี้เราเรียกมันคือเราเอาตั้งตรงนี้ไงเขาตัดกันอยู่ไง
อื ม
อันนี้เอาไปให้คนป่วยกิน
ค่ะ
ล้างแผลอยู่
เอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ปุ้ยอร่อยจริงๆนะ
เอออร่อย
เออถ้าอร่อยจะกินนะเนี่ย
แม่ปุ้ยตักเยอะๆสิ น่ะเห็นไหมครั้งแรกเคย ข้าวยำลูกกูด
วิธี วิธีทำทำยังไงเหรอ
ไม่บอกเราว่านะ
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกกูอุบไว้ก่อน
โอ้ยแล้วเราจะได้กินอีกไหมเนี่ย
อืม
สูตรของเราเองไม่บอก
อืม
อืม อร่อย อร่อย ๆ
ทำอะไรก็ตามไม่บอกจะไปดูเอาเองว่าจังสิแหม
ไม่ได้ถ้าจะให้เค็มอ่ะ
เดี๋ยวคุณ คุณพี่ปุ๋ยเลยจ้ะ
กูบอกแล้วใส่รสดีปุ๊บมันจะเค็มเลย
คุณพี่ปุ๋ยเฮ็ดน้ำเพลินอยู่บ่
มึงไม่ต้องไปตวงเลยว่า
อันนี้ส่วนอันนี้ให้ให้ให้คนป่วยพอละ
โอ้มึงจะต้องใส่น้ำปลาเท่านั้นเท่านี้
เอาไว้ให้คนอื่นมาก
คือไม่ต้องน้ำปลา
อร่อย ทานเยอะ ๆ ค่ะ นะคะ แม่ฤทธิ์มาสิ แม่ฤทธิ์ไม่ต้องเสียใจ แม่ฤทธิ์มา มา มา มากินข้าวยำมะกรูด
ไม่ต้องเสียใจไปร้องไห้เหรอเป็นอะไร
แม่ลิศเสียใจไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนู้นก็ตรงนู้นตรงนี้นี่คือที่ตอนแรกอะ
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยกไปให้คน
สมะ อืม
เขาเริ่มตัก
ป่วยก่อน
ค่ะ
ใส่ถุงกูเรียกมาเลี้ยวรถปื๊ด
สมาคมสาวโสด
ค่ะ
เดียว
อืมไปล้างแผลให้คนป่วยกัน
ไม่ต้องถ่ายกูมากหรอก
ตัวน่ะบอก
ป้าขอไข่หน้าตาก็ไม่สวย ทำไมทำกับข้าวอร่อยจังเลยคะ
อร่อยมาก
โอ้ยเพราะว่า
กูอะชอบชอบใบมะกรูดเยอะๆ
เออ you good lady you very nice you good
I not very nice I not good you know for me very very bad so much very bad for eating you know
Beautiful cooking.
no not beautiful cooking beautiful eating
Yes โอ้ แซ่บแรง อร่อย
กินอันนี้ชอบ ชอบกินให้ให้ติดผิวมะกรูด
อืมเดี๋ยว
อยากโทรหารถน้ำมันจะไปตีตาในอีมันเป็นอหย่างวะพีตัวเดียว
เวลาตำอะเราเอารสดีใส่ตักลงไปในหม้อ
เดี๋ยวก็จะอุดหนุน ปิ้งหมูแม่ปุ้ยกินกับข้าวยำลูกกูดก่อน
มึงไม่ต้องเท่านั้น
นะคะ
เอาเลยค่ะ
เอาปิ้งหมูด้วยไหมคะ หนูจะซื้อให้นี่ นี่ แม่ แม่ มัน มันจะเข้ากัน เอาไหม
ไม่เอา
โอเค อร่อย
ข้าวยำโลโก้ค่ะ
ข้าวยำลูกกูดค่ะ
ท่านเอิ้นแบบ เอิ้นแบบผู้ดีบ้านห้ามอะ
มันเป็นอาหารใต้ค่ะ
ย้ำเข่าใช่ใบอันใช่อันใบบะโกด
เป็นอาหารใต้นะคะ แต่หนูคิดว่าเป็นอาหารยืนกินมากกว่า
มอดมอด
อร่อยมากค่ะ
ใช่บางทีเขาทำแบบเนี้ย
เอาถ้วยมาตักเอานี่เร็วๆเอามาเลยอาจารย์มานะจ๊ะของแม่ขวัญตาค่ะ
คนเขาก็จะมาซื้อ
เดี๋ยวแม่ขวัญตาหนีแล้วไม่ได้กินนะจ๊ะ
กูก็อยากกินด้วยแหละ
สจวดจะตามไปกินค่ะ อยู่ที่ภูกระดึงค่ะ
อืมเมื่อเช้ากูเดินไปซื้อของตรงเนี้ย กูเห็นแล้วคนมาซื้อไก่มึงตรงเนี้ย
อืม
กูไม่เรียก
แล้วก็ไปส่งไก่ทุ่งนาขึ้นมา
ทำเองกินเองชงเอง นักเลงพอ
อร่อย
อ่า แม่จะไปส่งข้าวที่นาใช่ไหมคะ
มาแล้ว
มาแล้ว
อืมเอาปิ้งไก่กับอันนั้นไปเดี๋ยวเขาโทรมาโอนตังค์ให้แล้วเขาบอก
อร่อยมากค่ะ ยิ่งกินกับปิ้งหมูนะ ป้าขนตาไม่กินค่ะ กินเยอะ ๆ ค่ะ เห็นไหม แม่ฤทธิ์ก็นะคะ โอ๊ย เห็นไหม ถือจานมาอีกแล้ว
มาเลยมาตักเอาเลยหนู
นะคะ
ตักเอาเลยลูก
ป้าขนตานะคะ เลิศมากค่ะนะคะ
ป้าตาเราทำโรงทานค่ะใส่ดีเรียบร้อยค่ะ
เลิศอืม
เรียบร้อยค่ะ
แต่ไม่มีผัวค่ะ
อืมสมาคมสาวโสดเนาะอยู่นี่อืม
เมื่อคืนว่าจะชวน
ไปว่าหยอก
ว่าจะชวนป้าขวัญตาไป
เขาหยอกเอิญเขาโบราณต้องผู้บ่าวถึงมาขอมึงเนี่ยกูเอาอยู่บ่ไม่เอา
ไม่ ชวนก็ไม่ไปค่ะ เพราะฉันไม่ใช่นักดิ้งค่ะ
มารับซิ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถามเลย
แม่ผู้เดียวมันสิเบียให้เอามันมา
ถามเคซี่เลย เต้นฉันสนุกมาก
อย่ามาถามหนูอีหยังหนูนอนถ่าในรถธุระกระเทยหลายห่า
หาผู้ชายจะให้ตักอยากกับผมมีมีแต่กระเทยกับกี่
อืม
แต่เล็กสายตา
ดึงดงกระเทย
แม่นบอกว่าสันบ่
เออ
อืม
ไอ้เล็กสายตาดี มันมองตัวหนังสือ มืดๆมันยังเห็นเลย
ใช่
เขายังเด็กอยู่
อืม เราแก่แล้วเรามองไม่เห็นหรอก
แม่น
หนูกำลังจะลงคลิปเล็กแต่งหน้านี่โหลดอยู่
อืม
นางแต่งหน้าสวยมากเลย
อืมเล่นต้อง
สวย
ทำผม
งามไหนเราให้เจ๊ง
เล็กมันแต่งตัวสวยนะ
อืม
อืม
แต่งหน้าแต่งผมสวยเลย
แต่กะโหลกกะลาอีนั่นยิ่งกะโหลก
อืม
อีตัวอ้วนยิ่งกะโหลกใหญ่
แล้วหนูจะพานางเล็กไปบ้านพี่หนูนา
แม้บางคนเขากินอย่างเงี้ย
จะไปนอนบ้านพี่หนูนาคืนหนึ่ง
ไปเมื่อไหร่
ไม่รู้พี่เดือนมา อืม
ประเดือนมาแล้วจ้า
จ้ะ
เดี๋ยวลูกสาวแม่สิมาวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน จะได้เจอกัน
ขายดีมาก ๆ ค่ะ อร่อย
เขากินอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านเราเขาจะมีกุ้งหวาน
อืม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 
เขาจะมีกุ้งหวาน
อืม
แล้วก็มีหมูหวาน
แม่น
ค่ะ เออหมูหวานในรถหนู
เขาจะกิน
คุณแม่ขา
มีเอาไหม
ไม่ใช่หมูหวานคนละอย่างกันกุ้งหวานก็คนละแบบกับมึง
เออ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นก็ว่าคนละแบบ
กำลังจะถามว่ากินกันเนี่ย
FC ส่งมาให้แหม
เออเอามารสหมูหวานนั่นน่ะ
ทุละ
กินข้าวกันเลย
เอามา
บอบอบอเบิดล่มแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูบอกว่าคนละแบบก็คนละแบบ
ว้าย
FC มึงส่งมากับของกูทำมาคนละอย่างกัน
อ๋อก็ไม่ได้ว่าป้าขวัญตาทำอันนี้หมายความว่าหมูหวาน
นั่น
หมูหวานคนละอย่างกันเลย
อืม
ขนาดกับตันดัมซิ่งไปกินหมูหวานเขาก็ยังบอกคนละอย่างกับบ้านเราเลย
อืมเลิศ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 แห้งทุละ
บ้านเราอะมันเป็นหมูฮ้องเข้าใจไหม
อร่อยค่ะ ค่ะ อืม หมูฮ้อง
อืม
หมูฮ้องจิกๆนั่นเหรอ อุดอุดนั่นเหรอ
มึงก็ทำเป็นพูดนั่นไป
เออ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 
ไปนั่งดีดีดอนนั้น
แม่ ซื้อใหม่เอาไหม ซื้อให้เอาไหม
เอาค่ะ
หืมป๊าด
ให้ผู้ชายเอามาเลย อันสองพันเอ็ดนั่น
ธุระอีหยังเสียมาเอาคำไว้แม่ขอขอถามเจ้าดูซ้ำว่าเจ้าว่างยาคนที่มาหาเจ้าจะนี่สิมาเอาอันนี้คำไว้จังได
แต่ล้มนะ
เอามันห้างเนาะ
โอ
เฮ็ดจังไหน้มันห้าง
ย
อย่ามานั่งข้างนี้ไปนั่งข้างผุน
อันละอันละเจ็ดร้อย
ไม่ก็ทำอย่างนี้แล้วเขา
ไม่ ฉันไม่อยากเอาแล้วเจ็ดร้อยน่ะ
จะมีหมูฮ้องเป็นหมูหวานไงเขาจะทำหมูเป็นลูกเต๋า
เสียเอาอันเลิศๆแม่นบ่โอ้เสียเอาอันสองพันที่เฮาเบิ่งนั่น
ถ้าหมูเป็น
จ้าเอาน้ำ
แม่นบ่
ลูกฟอง
ผู้ชายนั่น
เออเลิศนะคะโอเคเอาบอก
หาผู้ซื้อให้แม่เลย
FC อุดหนุนอีหยังก็ได้ให้ได้ซื้อเตียงไหม
จ้า
จ้าหยังล่ะ
จ้าให้ซื้อเสียงไหมก็แต่ก็จะเอาอันนี้ละมันหาครับจูมือจูมือจูมือนั่นแหละอืมบริวันนะคะ
แค่นี้ธุระ